สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถูไถ ไบเกอร์นะครับและทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนลงภาคใต้บ้างจริงๆทริปเนี้ยผมมาจะไปเที่ยวเกาะเต่ากับเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยแต่ทีเนี้ยไหนๆก็ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงใต้แบบยาวๆเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนบ้างทริปนี้นะครับผมเอาน้องโรสไปนะครับ Giorno หนึ่งหกศูนย์ เดี๋ยวมาดูของที่ผมเอาไปบ้างนะครับนี่เลย แน่นๆเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ในกล่องนะฮะอันนี้จะเป็นตีนกบนะครับหรือว่าฟินนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปดำน้ำที่เกาะเต่าใต้เบาะนะครับจะมีพวกเสื้อผ้าแล้วก็ผมมาเอา เนี่ยแดงๆเนี่ย ผมเอากระเป๋ากันน้ำไปใบหนึ่งนะครับเวลา ไปจอดที่ท่าเรือใช่ไหมเราก็จะยกของสัมภาระทุกอย่างนะครับใส่กระเป๋าแดงแล้วขึ้นเรือไปตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างผมเตรียมหมดแล้วนะตอนนี้แล้วผมไล่เช็คหมดแล้วนะครับมีอะไรอุปกรณ์สำรอง อยู่ในกระเป๋าด้านหน้านะครับที่เติมลมน้ำมันเครื่องแล้วก็พวกแทงหนอนใส่ไว้หมดแล้วนะครับน้ำมันสำรองก็อยู่ในนี้นะครับล่าสุดนะครับผมก็ได้ไปเปลี่ยนยางนะครับเป็น Angel นะที่ Raiden Force นะครับสำหรับผมเนี่ย Angel เนี่ยเวลาเจอฝนรีดน้ำมันค่อนข้างดีก็อันนี้โช้คยังใช้ Profender นะครับ X Series นะครับไม่ได้ล้างเลยตอนนี้น้ำมันเติมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา reset trip ก่อนดีกว่า อ่ะโอเคตอนนี้รถสามหมื่นกว่าละ เดี๋ยว reset ให้เป็นศูนย์ให้หมดก่อน โอเค จะได้จับทริปนะครับ โอเค เรียบร้อย
ไปครับทุกคนเดินทางกันดีกว่าทริปนี้นะครับปลายทางก็คือท่าเรือลมพญาของจังหวัดชุมพรแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะพาทุกคนไปแวะอัมพวาแป๊บหนึ่งก็ถ้าดูจากแผนที่มันให้ผมไปเส้นบรมนะครับไปนครปฐมระยะทางจริงๆก็วันนี้ห้าร้อยห้าสิบโลถึงตอนไหนก็ตอนนั้นนะเพราะว่าเราขึ้นเรือพรุ่งนี้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสทริปนี้นะครับผมก็เดินทางไปกับเพื่อนนะครับที่เป็นครู สอนฟรีไดนะฮะผมกับเพื่อนนัดเจอกันที่ที่พักที่ชุมพรเลยนะครับตอนนี้เพื่อนจองให้เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าน่าจะถึงประมาณสามทุ่มแหละ อาจจะได้แวะทานก๋วยเตี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไล่รถมารอบนี้จะประหยัดขึ้นไหมนะครับรอบที่แล้วเหลือสามสิบห้าโลลิตรเองนะครับสำหรับน้อง Giorno ที่วิ่งไปรูทสิบสองกันมานะครับแต่รอบนั้นขับกันเร็วด้วยร้อยสิบร้อยยี่นะฮะ ถึงมหิดลศาลายาแล้วนะครับ เหลือ แปดสิบ กิโลนะ เข้ามาอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับ อยู่ช่วงนครปฐมละ ตอนนี้เราวิ่งจากบ้านมาจะ เจ็ดสิบ โลแล้วนะครับ น้ำมันยังไม่ลงนะ เหลืออีก หกสิบสอง กิโลนะครับ เราจะถึงสวนลุงสิริแล้วนะฮะ ผมว่าไปแวะทานข้าวที่นั่นเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางบ้านแพ้วนะครับ จะบอกว่าวันนี้ลมแรงมากครับ วิ่งทวนลมตั้งแต่ออกจากบ้านเลยเดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ไปสามสามสามห้า สามสิบกิโลถึงแล้ว สิบสามกิโลฮะ ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าจะมีฝนหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไร เราต้องพักก่อนอยู่แล้วครับ กินข้าวก่อน ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ อีกสามโลนะ แล้วก็จากตรงเนี้ยถึงอัมพวาประมาณ สิบสาม กิโลเท่านั้นเองนะครับถึงแล้วฮะ ถ้าใครคุ้นนะครับ ตรงนี้แหละที่เอา สามหกแปด ดี มาขี่เล่นนะครับ ที่นี่เลย โอเค เดี๋ยวพักก่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า ไปทานข้าวอะไรกันก่อน นี่ครับสวนมะนาวโห่ลุงสิริ วันนี้เปิดนะครับ คนเงียบ เพราะว่าวันนี้วันธรรมดา มาแล้ว ที่นี่นะครับเขาจะทำผลิตภัณฑ์มาจากมะนาวโห่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเนี่ย บอกว่าชะลอความแก่นะครับแล้วก็ยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยชอบสั่งมากิน มีหลายอย่างเลย แล้วก็อันนี้แหละที่ผม ชอบนะครับแล้วก็สั่งไปประจำนะครับ เป็นน้ำมะนาวโห่นะเดี๋ยวเอามากินด้วยข้างนอกก็เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับที่ไหลออกไปทางทะเลแม่น้ำสายเดียวกับที่ผ่านอัมพวานั่นแหละบรรยากาศดีเดี๋ยวผมเอาซื้อน้ำมะนาวโห่ใส่ ขวดเนี่ยเอาไว้ไปจิบระหว่างทางนะครับ เรียบร้อยมาแล้วอร่อยมากครับยัง น่ากินมาก เรียบร้อยนะครับกินข้าวอะไรเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ บ่ายสามไปครับยาวแล้วสี่ร้อยกว่าโล นู่นนะสองสามทุ่มมาก็จะถึงเดี๋ยวน่าจะแวะทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะ
จะตกปะวะฝน
ตอนนี้เราอยู่ปตทลุงเท่งนะครับ เจอพี่นุกระหว่างทางเฉยนั่นนะก็พี่นุกแกขับรถตู้นะครับก็เลยเจอกันระหว่างทางนะฮะโดยบังเอิญตอนนี้ผมอยู่ปตทลุงเท่งนะครับจอดเจอ เจอแกนะครับเนี่ยมาดูค่าเฉลี่ยถังแรกกันนะครับหลังจากที่ เรียกว่าไล่รถใหม่นะครับก็กลับมาสี่สิบหกโลลิตรละตอนแรก ที่ไปรูทสิบสองอ่ะอันนั้นแมปกล่องไว้นะครับอันนั้นเหลือประมาณสามสิบห้า สามสิบแปดประมาณเนี่ยแต่ว่าอันนี้กลับมาสี่สิบห้าแล้วนะครับเพราะว่า ต้องขอบคุณพี่คริสนะครับที่ให้ผมนะครับเอากล่องเดิมของรถอะ มาใส่คันนี้นะครับ สับกล่องกันเลยก็เท่ากับว่าตอนนี้รถผมเป็นแมปเดิมแล้วประหยัดขึ้นเลยต่างกันสิบโลลิตรอะไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับตอนนี้ขอเก็บของแป๊บนึง
ไปครับเดินทางกันต่อนะฮะ ก็เมื่อกี้ฝนตกนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันยาวๆนะครับเราวิ่งสามเจ็ดนะครับไปทะลุปราณบุรีนะครับผม น่าจะไม่มีฝนละ เฮ้ยสะพานแยกนี้เสร็จแล้วครับทุกคน เมื่อก่อนมันจะเป็นแยกไฟแดงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำสะพานเสร็จแล้ว พี่เขารู้จักเหรอ <laughs> แล้วก็ขี่ตามพี่เขามาตั้งนาน ลมแรงมาก แต่ว่า คือคือตอนนี้บรรยากาศแบบมันมันสวยมากเขียวอ่ะ สบายตาฮะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้ห้าโมงพอดี สี่โมงห้าสิบห้านะครับ ห้าโมง ยาวไป เหลือ สองร้อยเก้าสิบหก กิโล เราจะถึงที่พัก และหน้าเราก็ปราณบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้สะพานเสร็จหมดแล้วนะ ทุกสะพานเลยที่กำลังสร้างมาเมื่อก่อนเนี่ย แต่ว่าก่อนเข้าปราณก็จะมีปิดถนนนิดนึงนั่นนะข้างหน้า น่าจะใกล้ถึงกุยบุรีแล้ว อ่า สะพานตรงกุยบุรีเนี่ย ใกล้ๆกุยบุรีเนี่ยยังไม่เสร็จนะ ตรงนี้จะบอกว่าบรรยากาศสวยนะฮะ ก่อนถึงประจวบประมาณสิบกิโลน่ะ ขี่จนมืดค่ำนะฮะตอนนี้ <laughs> เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ ก็ถึงที่พักแล้ว เส้นใต้นี่คนขี่รถเร็วมากนะ เราก็ต้องขี่เร็วตามจราจรนะ เดี๋ยวน่าจะแวะไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อน พอตกค่ำนะครับ บอกเลยว่าอากาศเย็นมากเลย นี่น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศาได้เลยเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงบางสะพานแล้วนี่ เดี๋ยวโค้งซ้ายมานะครับ เราก็จะเจอปอตอทนี้ โอเค น้ำมันหมดพอดีก็เดี๋ยวเติมนี่เลย ร้อยเก้าสิบห้าโล แต่จริงน่าจะเหลืออีกเกือบลิตรนะครับ ก็เติมดีกว่า โอเค ก๋วยเตี๋ยวเปิดด้วย ครับ เก้าห้าเต็มถังครับ
มาถึง ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับนี่ปตทบางสะพาน สั่งไปแล้วเดี๋ยวไปนั่งทานกันก่อนนะครับเอาแรงก่อน โอ้โหมารอบนี้สติ๊กเกอร์เต็มเลย อื้อหือ สูตรเดิมครับผมใส่พริกประมาณเนี้ยอร่อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ กินกินคู่กับเกี๊ยวนะครับแซ่บอีดี ไปขออนุญาตทานแป๊บนึงนะครับผม
ไปครับ เดินทางกันต่อฮะ อีก ร้อยยี่สิบหก กิโล เดี๋ยวสักร้อยโลจะหานะ ปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะครับ แถวแถวชุมพร เติมไว้ก่อน เลาะเข้าไปนะครับ กลัวข้างในไม่มี เพราะอันนี้ท่าเรือลมพญานะครับ มันก็จะอยู่ที่ ในเมืองชุมพรเลยนะครับ ใกล้ๆหาดทรายรี ตอนนี้ก็อยู่บางสะพานนะครับ เราวิ่งเพชรเกษมนะครับ จนเข้าชุมพรไปถึงท่าแซะนะครับ ก่อนเข้าเมืองชุมพรรู้สึกว่ามันจะมีทางฉีกออกไปทางซ้ายนะ ไม่แน่ใจว่าต้องเข้าทางนั้นหรือเปล่า ไปดูกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นปั๊มบางจาก หรือเรียกว่าปั๊มยีราฟแล้วกันนี่ มันจะมีห้องหยอดเหรียญอยู่ที่นี่แหละนะครับ ที่เคยมานอนนะ ตอนเช้าก็มีอาหารด้วยนะ คือแบบครบจบอะที่พักเนี่ย <laughs> ถึงท่าแซะแล้วนะครับ เหลือ สี่สิบสาม กิโลนะ น้ำมันลงไปขีดหนึ่งละ ก็น่าจะไม่ต้องเติมหรอก เดี๋ยวไปถึงเลย คิดว่าน่าจะพออยู่ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ ตรงไฟแดงเนี่ย เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปถนนหมายเลข สามหกศูนย์ เขาบอกว่ามันเป็นทางลัดเข้าเมืองชุมพรได้เหมือนกัน ก็ไม่เคยไปเหมือนกันสามหกศูนย์ถนนเส้นนี้คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะ เฮ้ย เส้นนี้ดีนะ มันก็โค้งไปโค้งมาดี แต่ว่าไปเมืองชุมพร กลางคืนนี่บรรยากาศดีจัง เอ้า เส้นนี้เคยมานี่หว่า อ๋อ นี่มันคือทางเลี่ยงเมืองนี่หว่า อ๋อ นึกออกแล้ว ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือเมืองชุมพรหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยเข้าแบบเมืองเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนคือเมืองนะฮะเหลือ สิบเอ็ด กิโล นี่ ถ้าดูจากแผนที่ข้างหน้าเราคือทะเลนะเนี่ย เออใช่ใช่ทะเลละ ที่พักอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เติมน้ำมันมาสองรอบนะครับ ตอนนี้เหลือสามขีด ออกถนนใหญ่ได้สบายๆอยู่ นี่มาถึงประมาณสามทุ่ม ห้าสิบกว่าๆสี่ทุ่มพอดี ถึงละ
ถึงแล้วครับที่พักมีสระว่ายน้ำด้วยเพิ่งเห็น แต่ว่ามันมืดละ แล้วก็ได้ห้องสิบสองนะครับ ไปเข้าห้องกัน เดี๋ยวเพื่อนผมตามมาทีหลัง อ๋อ แจ่มเลย ห้องเจ็ดร้อยนะครับอันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บของกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะย้ายของนะครับ เข้ากระเป๋ากันน้ำนะครับ แล้วก็จะได้โยกไปที่ กระเป๋าทั้งหมดนะครับ จะได้เคลื่อนเคลื่อนย้ายได้นะครับ ง่ายๆด้วยไป เดี๋ยวผมมาอัปเดตค่าน้ำมันกันก่อนนะครับ ที่เติมล่าสุดที่บางสะพานนะครับ สี่สิบ โลลิตรนะครับ ลมแรงมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ สี่สิบสามจุดสามห้า โลลิตร เดี๋ยวอัปเดตอีกทีก็คือเดี๋ยวเติมน้ำมันหลังจากกลับมาจากเกาะเต่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะครับผม แต่ตอนนี้รีบเคลียร์อุปกรณ์นะครับ เอากระเป๋ากันน้ำออกมานะครับ เพื่อทำเป็นกระเป๋าสะพายขึ้นเรือนะฮะ โอเค